สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะเนาะ ก่อนอื่นป้ารินก็ ขอกล่าวสวัสดีเนาะค่ะเนาะจ้าสวัสดีค่ะแล้วก็ อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้ารินด้วยเน้อจ้ะ ช่องลุงพอ ป้าริน channel เนาะค่ะเนาะป้ารินก็เปลี่ยนชื่อ ช่องใหม่ค่ะเนาะค่ะเนาะ ฝากติดตามด้วยนะคะเนาะจ้ะเนาะ ป้ารินสิมาเว้าเรื่อง ประสบการณ์ให้ฟังค่ะ ว่า ตอนแรกที่มาอยู่ กลับมาอยู่เมืองไทยนั่นจ้ะเนาะขั้นตอนแรกเนาะจ้ะเนาะขั้นตอนแรกว่า พอมาถึงเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยเราต้องเฮ็ดอีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะจ้ะ ป้าริน ข้อหนึ่งก็คือว่า กลับมาอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะกลับมาอยู่บ้านแล้วก็ พาแฟนเนาะจ้ะเนาะพาแฟน ไปเข้าทะเบียนบ้านน้ำจ้ะขั้นข้อหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ พาแฟนไปเข้าทะเบียนบ้านน้ำเอาเอาไปเข้าทะเบียนบ้านค่ะไปเข้าทะเบียนบ้าน แล้วก็ มันก็มีขั้นตอนหลายอยู่ค่ะดอกค่ะแต่ว่ามันก็ เฮ็ดบ่ยากค่ะถ้าเรามีเอกสารอหย่างทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะจ้ะนั่นแหละจ้ะ ที่ที่เอาแฟนมาเข้า ทะเบียนบ้านน้ำนั่นเนาะจ้ะเนาะก็คือหนึ่ง มีอัน ผู้ใหญ่บ้านจ้ะคนหนึ่งมาเป็น พยานเนาะจ้ะเนาะเอาผู้ใหญ่บ้านมาค่ะแล้วก็ เอ่อ อีกสองคนเนาะกะเนาะอีกสองคนเป็นพยานจ้ะนั่นแหละจ้ะแล้วก็มันก็เป็นสามคนเนาะค่ะเนาะเป็นพยานไปอำเภอค่ะไปอำเภอแล้วก็ เพิ่นก็บอกเพิ่นว่ามาเอาแฟนมาเข้า ทะเบียนบ้านน้ำค่ะแล้วเพิ่นก็สอบปากคำเฮานั่นแหละเนาะจ้ะเนาะสอบปากคำ ว่าแต่งงานกันมาโดนแล้วตี ยังสิจ้ะแล้วก็สอบปากคำ ผู้ใหญ่บ้านจ้ะว่ารู้จักผู้นี้บ่ยังสินะจ้ะรู้จักฝรั่งคนนี้บ่ แล้วก็ เพิ่นมาอยู่ โดนแล้วตียังสิละจ้ะเพิ่นก็ สอบปากคำผู้ใหญ่บ้านเนาะจ้ะแล้วก็เพิ่นก็ สอบปากคำอีกสองคนจ้ะเราป้ารินก็เลยเอาเอาหน้าจ้ะเอาหน้านั่นแหละจ้ะเป็นพยานอีกสองคน แล้วเพิ่นก็ถามเบิดนั่นแหละจ้ะถามว่า อันรู้จักบ่แต่งงานกันมาโดนแล้วบ่ มาอยู่บ้านเฮา โดนแล้วบ่อิหยังจั่งซี้จ้ะแล้วก็ อัน นั่นแหละจ้ะเพิ่นก็ถามเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะแล้วก็เฮาก็มีเอกสาร ทุกอย่างจ้ะ ที่ ให้เพิ่นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวป้ารินสิมาเว้าให้ฟังอีก คลิปนึงเนาะจ้ะเนาะว่า มีเอกสารอีหยังแน่เนาะจ้ะเนาะมีเอกสารอีหยังแน่แต่ว่ามันก็ บ่ ยากดอกจ้ะถ้าเฮามีเอกสารทุกอย่างน่ะจ้ะ แล้วก็พอมาแล้วก็ ต้อง ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนนั่นแหละค่ะไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนนี่ป้ารินก็เว้าย้อนอีกเนาะจ้ะเนาะว่าต้องไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนมาแล้วว่าเฮามาอยู่ นี่ค่ะนั่นแหละค่ะแล้วก็ เพิ่นก็ได้รับรู้เนาะค่ะเนาะรับรู้ว่าเฮามาอยู่บ้านหลังนี้อยากมาอยู่นำจังซี่นะคะ นั่นแหละค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าป้ารินสิ มาเว้าให้ฟังใหม่เนาะจ้ะเนาะคลิปนี้คลิปสั้นๆจ้ะ อันที่ป้ารินก็ ขอฝาก ไว้ในเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวป้ารินสิมาเว้าให้ฟัง คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะว่า มันมีเอกสารอีหยังแน่จ้ะ เดี๋ยว นี่แชร์ประสบการณ์จ้ะ มันก็บ่ยากจ้ะมันก็บ่ยากดอกมันก็ ถ้าเขามีพร้อมทุกอย่างอย่างนี้จ้ะมันก็บ่ยากดอก ของป้าริน กับแฟนนี่ลุงพอนี่ก็ง่ายจ้ะง่าย เนาะจ้ะเนาะป้ารินก็บ่มีหยังดอกจ้ะป้ารินก็มาบอกให้ฟังเท่านี้เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวค่อยมาพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะจ้าขอบคุณมากๆค่ะ ลืมกดติดตามกด กระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน คลิปต่อไปของป้ารินด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณบ๊ายบายบาย ป้ารินเว้าผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อค่ะบ๊ายบายค่ะ